ขนาดประตู tostem คือขนาดเท่าไหร่บ้าง ขนาดของประตู tostem นั้นจะแตกต่างออกไปตามรุ่นและประเภทนะครับ เนื่องจากการใช้งานที่แตกต่างกัน โดยส่วนใหญ่แล้วของทาง tostem สำหรับอาคารสูง จะมีบานที่ขนาดใหญ่กว่า และรุ่นที่ใช้สำหรับอาคารสูงต่างหากนะครับ ส่วนบ้านพักอาศัยก็สามารถใช้เป็นรุ่นทั่วไปได้ครับ โดยความแตกต่างของขนาดประตูในแต่ละประเภทจะมีดังนี้ ในด้านของความสูงของประตูทั่วไปจะอยู่ที่ 2.4 เมตร ในขณะที่รุ่นอาคารสูงจะสูงได้ถึง 3 เมตรเลยครับ ยกเว้นประเภทประตูบานเฟียม รุ่นนี้สามารถทำความสูงได้ตั้งแต่ 2 เมตร จนถึง 3 เมตรเลยนะครับ ได้ทั้งอาคารสูงและบ้านพักอาศัยทั่วไปครับ ส่วนในด้านความกว้างของประตูก็จะมีผลมากกว่านะครับ เช่น บานเปิดเดี่ยวจะมีความกว้างสูงสุดอยู่ที่ 1 เมตร และบานเปิดคู่จะมีความกว้างสูงสุดอยู่ที่ 2 เมตร ส่วนในบานเลื่อน 2 บาน 3 บาน 4 บาน ความกว้างเบื้องต้นจะอยู่ประมาณ 3 เมตร จนถึง 6 เมตรครับ ตามลำดับ และสำหรับความกว้างของบานเฟียม ไม่ว่าจะเป็น 4 บาน 6 บาน หรือ 8 บาน จะอยู่ที่ 3 เมตร 5 เมตร และ 6 เมตรครับ แต่ประตูที่สั่งไปนั้นมีขนาดมากกว่าหรือสูงกว่าที่กำหนด เช่น บ้านพักอาศัยทั่วไป มีความสูงของประตูมากกว่า 2.4 เมตร ก็จะถูกอัพสเปคให้เป็น WE พัทแทนนะครับ เพราะตัว WE พัทจะสามารถทำความสูงได้ถึง 3 เมตรสำหรับประตูบานเลื่อนครับผม หากสนใจสั่งซื้อประตูหน้าต่าง tostem สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 063-720-5750 หรือแอดไลน์ ID @ คุณภาพได้เลยครับ